นะครับลงพื้นที่มาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่คุณแม่แกทานแล้วเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับตัวจริงเสียงจริงกันเลยกับสำหรับผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า
ครับ
จ้า
นะครับอันนี้คุณแม่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
นิกรนิกรหิมกุล
อ่าแม่หนูกรนะครับแม่หนูกรอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่
อืม หกสิบสอง
หกสิบสองปีแล้วเนาะ
อืม จ้า
นะครับ
สิบสอง
ก็นะครับคุณแม่รู้จักดีบูนเนี่ยจากช่องทางไหนครับคุณแม่
จากช่องทางลูกส่งมาให้
อ๋อลูกสาวนะครับ
อืมสาวส่งมาให้กินอืม
ที่ทำงาน อยู่ส่งมาให้
จ้า
ก็เห็นคงจะเห็นคุณแม่อืม
เห็นแม่จมเก็บเก็บปวดปวดนี่แหละ
อ๋อครับ
ว่ากินยานี่ลองเบิ่งดู
ครับผม
ลูกเลยว่าจังซี่
แล้วคุณแม่มีอาการปวดที่บริเวณไหนครับ
ปวดเอวเล่าลงขาเป็นมึนๆซ่าๆย่างไปยังสิกะกระเบื้องกระว่างเป็นจังใดเป็น นักเท่านัก นั่นเก็บกระดูกกระเดี่ยวพอได้กินก็เบาขึ้นรู้สึกว่าเบาขึ้น
อืม
บัดนี้ก็
ครับผม
นอนก็หลับดีบัดนี้ตะกี้นอนบ่อยากหลับเป็นจังใด
ครับ
นอนยากเดี๋ยวนี้นอนหลับดี
แล้วคุณแม่นะครับสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยนะครับเป็นชนิดไหนมามาทานครับคุณแม่
ชนิดผง
ชนิดผงชงดื่ม
ชนิดผง ลูก
อ๋อ
ลูกสาวส่งมาให้จ้านี่ละ
ตัวนี้ใช่ไหมครับคุณแม่ อืม นะครับแล้วคุณแม่สั่งมาทั้งหมดกี่กล่องครับคุณแม่
เขาส่งมาให้สามกล่อง
สามกล่อง
ยายก็ได้กินกล่องที่แรกก็ว่า ไข้อยู่ดอกบัดสิเบิดบัดกล่องที่สองนี่เห็นผลชัดเจนเลยบัดนี้
อืมจากอาการที่ปวด
อืม จ้า
หลัง
แม่น
ล้าวลงที่สะโพกตึงลงที่ขาเนี่ยรู้สึกว่า
แม่น แม่ ลงขารู้สึกว่าเบาขึ้นดีขึ้นนอนก็หลับดีไปไสมาไสก็คล่องแคล่วแม่ก็เฮ็ดเวียกได้ตามปกติโอ้ยแม่เข้าโรงพยาบาลไปจังว่าจักเทียปีหกสองหกสามอ่ะ
เบาขึ้น อ๋อ ครับ
ของตาสิมาพ่ออันนี้แหละมาพักฟื้นน้ำอันนี้น้ำพ่อ
อืม ครับ
อืม
มีคะแนน
เป็นคือข่อยนี่ติกะลองเบิ่ง
อืมครับผม
หาได้อยู่ดอกเงินค้ำนั่นเงินหาเฮาหาได้เจ้าชีวิตเฮาหาบ่ได้
ครับ
อืมลูกเต้ามาเห็นพ่อเห็นแม่อยู่ดีมีแห้งเขาก็สำบายสำบายใจมีกำลังต่อไปหาเงินหาค้ำลูกก็ได้
อืมครับผม
อืม ลูกแม่เขาลูกเขาก็ห่วงพ่อห่วงแม่ก็เอานี่ไม่กินปรากฏว่าถึกบัดนี้ห่วยหันมันไปหาหมอนี่ก็ถึงเสียเวลาถึงนู่นนี่นั่นไปรอคิวอยู่หันจังว่าเสี่ยงโรคเสี่ยงภัย
ครับ ครับ ไม่ต้องไปต่อคิวยากเลย
แมน
นะครับ
แต่ยาพารากับยานั่นเนี่ยเขากินอันนี้มันเป็นสมุนไพรพร้อมมันก็ซอยให้เฮาดีขึ้นทุกอย่างยายปรากฏว่าดีอีหลีเอา
ครับ
อืม
ก็อาการที่ปวดร้าวอยู่เนี่ยก็คือดีขึ้นตามลำดับเลยเห็นผลตั้งแต่กล่องที่สองเลย
ดีขึ้นตามลำดับ แมนกองที่แรกก็
ครับผม
สิเบิดนี่ก็ดีรู้จักว่าดีขึ้นอยู่ห้องที่สองนี่ดีอีหลียายว่าดีอีหลีบ่เป็นเว้าเอา
ยังไม่หมดยังไม่ถึงสามกล่องเลยเห็นผลแล้วกล่องที่สองก็เห็นผลชัดเจนแล้ว
ยัง อืมแม่น อ่าแม่นแม่นแม่น
นะครับ ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์วันนี้เนาะเกี่ยวกับการทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วคุณแม่เนี่ยนะครับตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยชงทานตอนไหนครับคุณแม่
แม่นอ่าผู้ใดเป็น ยายก็ส่งทานอาหาร
หลังอาหารมัน
น้ำธรรมดาบ่ฮ้อนบ่อุ่นน้ำธรรมดา ส่งละ
ถามบอกว่าคุณแม่อาจจะโดนว่าจ้างมานะครับมาพูดมาโดนว่าจ้างมาคุณแม่ได้เป็นตัวคนคนที่ทานตัวจริงเสียงจริงไหม
โอ้ ย ตัวจริงเสียงจริงไปสิมาจ้างได้เนาะ
บอกกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
อืมบ่มีไผได้มาจ้างข่อยดอกข่อยเต็มใจเว้าข่อยเต็มใจมันเป็นความจริงนี่คือความจริง
อืม อืมครับ
อืม
ก็คือเราทานแล้วเห็นผลจริงๆก็คือ
อืมไปสิมาจ้างข่อยได้
จากคนที่เคยเดินหอบขาใช่ไหมแม่
อืมยายก็น้ำหนักหลายๆซะละไปโอ้ยจักว่าลูกว่าหลานจักว่าเฮ็ดเฮ็ดจักว่าเฮ็ดนาเฮ็ดไร่สวนหัวบ่อึดบ่อยากแนวอยู่แนวกิน
ก็คือทำเกษตรทั่วไปเลย
แม่น
นะครับ
อืมเฮ็ดได้
แล้วถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนล่ะครับคุณแม่
ร้อยคะแนนก็ยายก็สิให้เกินร้อยพุ่นล่ะแล้วท่านก็ให้เต็มร้อยไปก็ท่านก็เกินร้อยไปเลยเอา
อืม อืมครับผม
เออ
การทานดีบูนผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดผงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ชงน้ำดื่มแล้วก็ประทับใจนะครับสั่งมาทั้งหมดสามกล่อง
อืม จ้า
ยังไม่หมดเลย
แม่น
นะครับเห็นผลตั้งแต่กล่องที่สองแล้วนะครับกล่องแรกก็เริ่มดีขึ้นมาตามลำดับแล้วก็กล่องที่สองเนี่ยก็ชัดเจนเลย
อืม แม่น
เดินได้นะครับจากอาการที่เดินหอบขาเนี่ยนะครับ
แม่นได้ อืม อืม
กลับมาเดินได้ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วแล้วคุณแม่คิดว่าจะสั่งทานต่อไปเรื่อยๆไหมครับคุณแม่
ก็คิดว่าสิคันมันเป็นกับสินั่นคิดว่าสิเศร้าแล้วล่ะเว้าแล้วก็ได้หรือจังใด
อืมครับ
เศร้าตัวสิเป็นขึ้นอยู่ว่ามันเศร้าแล้วมันก็สิเศร้าเลยตัว
อืม
อืมของที่สามนี่ก็สิบ่ปิดบ่
ถ้าสมมติว่า อืมถ้าสมมติว่าเราพอใจแล้วก็สามารถที่จะหยุดทานได้เลยนะครับแต่ถ้าจะต้องการที่จะทานเพื่อที่จะบำรุงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทานได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีผลกับตับและไต
จ้าแม่น อืม อืม อืม
นะครับคุณแม่สามารถที่จะทานได้ต่อเนื่องได้เลย
เพราะว่าเพิ่นเป็นสมุนไพร
ใช่ครับ นะครับ
อืม
ก็นะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณคุณแม่หนูกรนะครับที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับในตัวผลิตภัณฑ์จากอาการที่เดินหอบขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะกลับมาเดินได้ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่ต้องหยุดงานทำทำงานได้ปกตินะครับ
จ้า อืม
ก็ ยังไงก็ขอฝากสำหรับผู้ที่มีอาการนะครับปวดตามข้อตามกระดูกนะครับอาการที่ปวดตั้งแต่ช่วงเอวร้าวลงที่สะโพกตึงลงที่ขาเนี่ยนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นโรคเกาต์รูมาตอยด์กระดูกบางกระดูกพรุนนะครับก็ขอให้เป็นตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ขอบคุณครับ
จ้า